วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐอเมริกาต้อนรับนายกรัฐมนตรีนาเรนทราโมดี ผู้นำอินเดีย ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นโอกาสให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาโน้มน้าวชักจูงอินเดียไม่ให้สนับสนุนรัสเซีย ซึ่งเดินหน้าทำสงครามในยูเครนขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงมีประเด็นตึงเครียดกับจีนอยู่ โดยไบเดนได้กล่าวว่าสหรัฐอเมริกาและอินเดียกำลังร่วมมือกันในทุกด้านที่เกี่ยวกับผู้คน โดยระบุว่าประเด็นที่มีการร่วมมือกันนั้น มีในเรื่องเทคโนโลยีวินิจฉัยสุขภาพ การสำรวจอวกาศ การเปลี่ยนถ่ายไปยังพลังงานสะอาด และการบรรเทาภัยวิกฤตด้านสภาพอากาศ ทั้งนี้ไบเดนและโมดีได้เป็นสักขีพยานในการลงนามที่สหรัฐอเมริกา โดยจะถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์เครื่องบินแบบ เอฟ สี่สิบสี่ ให้แก่อินเดีย ขณะเดียวกันอินเดียตกลงซื้ออากาศยานไร้คนขับ เอ็ม คิว เก้า บี Sea Guardian อีกจำนวนหนึ่ง โดยสหรัฐอเมริกาหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้อินเดียลดการพึ่งพาอาวุธจากรัสเซีย อย่างไรก็ตามทางบริษัทไมครอนของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแผนการลงทุนมูลค่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองหมื่นแปดพันแปดสิบแปด ล้านบาท ก่อสร้างโรงงานทดสอบและประกอบเซมิคอนดักเตอร์ในอินเดีย และเป็นอีกหนึ่งความพยายามของอเมริกาเพื่อตัดเส้นทางอุปทานของจีน แม้ไมครอนเพิ่งประกาศการลงทุนครั้งใหม่ในจีนอีก หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาทก็ตาม